สวัสดีครับผม Asuradech นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะบันทึกเกี่ยวกับนะครับวิธีการอัปเดต WordPress นะครับแล้วก็การจัดการหน้าแจ้งเตือนอัปเดตต่างๆเกี่ยวกับ WordPress นะครับผม โดยปกติแล้วนะครับเวลาเราเข้ามาที่หน้า WordPress Admin นะครับหลังจากที่ล็อกอินด้วย Admin เข้ามานะครับก็จะมาด้านหลังนะครับของบล็อกนะครับก็จะพบว่านะครับ จะมีการแจ้งเตือนนะครับแถบสีเหลืองๆนะครับเป็นเวอร์ชั่นของ WordPress ล่าสุดนะครับก็จะเขียนว่า WordPress ตามด้วยเวอร์ชันนะครับแล้วก็ is available ก็คือ สามารถอัปเดตล่าสุดได้ณตอนนี้นะครับก็คือ please update now นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้า เวอร์ชันของเราเป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่แล้วเนี่ยแถบสีเหลืองๆนี้ก็จะหายไปนั่นเองนะครับ โดยปกติแล้วนะครับก็จะขึ้นโชว์ทุกๆหน้านะครับแต่ว่า นอกจากการอัปเดต WordPress แล้วนะครับก็ยังมีการอัปเดตอื่นๆอีกก็จะได้กล่าวถัดไปนะครับ ทีนี้นะครับก็มาดูวิธีการอัปเดตนะครับ WordPress เวอร์ชันล่าสุดนะครับก็ให้เรากดไปที่ please update now จากนั้นนะครับก็จะมาที่หน้าของ WordPress Update นะครับซึ่ง จะสังเกตว่าจะมีปุ่มสีฟ้าๆนะครับ Update Now ให้เราทำการกด ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ระบบก็จะทำการอัปเดตเวอร์ชันต่างๆนะครับตามที่ได้ตั้งเอาไว้โดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็เมื่ออัปเดตเสร็จแล้วนะครับก็จะ ขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับซึ่ง ก็จะรายงานว่านะครับเวอร์ชันที่เราเพิ่งอัปเดตล่าสุดนะครับมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับก็จะอยู่ในหัวข้อของ What's New นั่นเองนะครับ เขาก็จะแจ้งว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับบางครั้งก็แก้ไขนิดๆหน่อยๆนะครับแต่บางครั้งก็แก้ไข เยอะนะครับก็อาจจะอัปเดตเป็น 3.8 เลยก็ได้แต่ว่าถ้าจะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าอัปเดตน้อยๆก็จะเป็นจุดตัวที่3เปลี่ยนไปแค่นั้นเองนะครับ เมื่อเราเรียนรู้การอัปเดตเวอร์ชัน WordPress ล่าสุดแล้วนะครับเราสามารถที่จะอัปเดต เช็คอัปเดตต่างๆภายใน WordPress ของเราได้โดยการที่ไปที่หัวข้อ Dashboard นะครับ เราจะสังเกตได้ว่านะครับที่หัวข้อ Dashboard นะครับจะมีด้วยกัน2หัวข้อก็คือ Home กับ Update นะครับซึ่งตรงนี้นั่นเองที่เราจะมองดูว่าภายใน WordPress ของเรานี้มีเวอร์ชันอะไรใหม่ๆบ้างนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีขึ้นด้วยกัน4รายการนะครับ ให้เราคลิก Update จากนั้นนะครับWordPress Update นะครับ ก็จะแจ้งว่ามี ทั้งเวอร์ชันของอัปเดตเวอร์ชันของ WordPress เองนะครับ มี Plugin นะครับ แล้วก็มี Theme นะครับ ซึ่งจะแจ้ง 3 ส่วนนี้นะครับผมว่ามีเวอร์ชันใหม่ๆไหมนั่นเองนะครับ ก็มาดูที่หัวข้อของ Plugin นะครับ Plugin ที่เราติดตั้งเอาไว้ใน WordPress นะครับ ก็จะแตกต่างกันไปตามที่แต่ละบล็อกได้ติดตั้งเอาไว้นะครับ ถ้า Plugin ตัวใดนะครับ มีการอัปเดตนะครับ ก็จะแจ้งมาตรงนี้นั่นเองนะครับ วิธีการอัปเดตก็ไม่ยากนะครับ ให้เราเลือก select all นะครับ หรือจะเลือกเป็นตัวตัวไปก็ได้นะครับ ทีนี้ลองเลือก select all นะครับ แล้วก็กดอัปเดต Plugin ระบบ WordPress นะครับ ก็จะทำการอัปเดต Plugin นะครับ ทุกตัวที่ เราได้ติ๊กถูกเอาไว้นะครับ ก็จะรายงานว่าตอนนี้มี 3 ตัวนะครับ แล้วก็ เมื่อครบเมื่อไหร่นะครับ ก็จะหยุดการทำงานนะครับ ก็จะขึ้นตัวอักษรว่า all updates have been complete นั่นเองนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการกลับไปที่ หน้าอัปเดตเมื่อสักครู่นี้อีกครั้งหนึ่ง เราจะสังเกตได้ว่าจะมี Theme ของ WordPress นะครับ ที่ยังไม่ได้ถูกอัปเดตนั่นเอง ซึ่งเป็น Theme ที่แต่ละบล็อก ติดตั้งเอาไว้นะครับ ก็จะแตกต่างกันไปโดยปกติแล้ว WordPress นะครับ เวลาเรา install มาหรือติดตั้งมาเนี่ย จะมี Theme ติดมาด้วย 2 Theme นั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการใช้งานหรือว่าอัปเดตก็สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้นะครับ แต่นี่จะสาธิตวิธีการอัปเดตก็จะเหมือนกันนะครับ ก็ให้เรา select all หรือจะ select ทีละอันก็ได้นะครับ ให้ทำการกดอัปเดต Theme ระบบ WordPress ก็จะทำการตรวจสอบ Theme ที่เราต้องการอัปเดตนะครับผม โดยที่อาจจะขึ้น 2 Theme เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็จะขึ้นว่า complete เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ให้เราลองกลับไปที่หน้าอัปเดตนะครับ จะสังเกตว่าจากเลข 4 กลายเป็นเลข 2 นะครับ แล้วก็จะหายไปนั่นเองนะครับ ซึ่ง แสดงให้ถึงว่านะครับการอัปเดตได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันของ WordPress เองนะครับ Plugin แล้วก็ Theme นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือวิธีการเช็คอัปเดตต่างๆนะครับผมของ WordPress ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ